เวลาผมนี่ผมเดินอยู่นะครับ พูดไปเดินไปนะ โอ้โห ทั้งกล้องคอนเทนต์ต่างๆนะครับ สีที่ทำให้ดูเป็นธรรมชาติ อ่า สวัสดีครับเจนะครับ ที่เห็นอยู่ในมือของผมนะครับ ก็จะเป็นอ่ามือถือค่ายของ Xiaomi นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดก็จะเป็น Mi สิบเอ็ด นะครับ เรามาดูในส่วนของสเปคแล้วก็ตัวเครื่องกันเลยนะครับ ว่าดีไซน์ตัวเครื่องแล้วก็สเปคที่เขาจัดให้มาเนี่ยตัวใหม่ล่าสุดเนี่ยน่าใช้ยังไงแล้วก็ดียังไงนะครับ ในส่วนของตัวดีไซน์ตัวเครื่องกันก่อนเลยนะครับ อย่างที่เห็นนะครับมี่ได้ทำใหม่หมดเลยนะครับ ในส่วนของตัวกล้องเลนส์กล้องต่างๆนะครับอาจจะเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็ในส่วนของหน้าจออ่าก็ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าจอโค้ง ซึ่งจะเป็นหน้าจอที่เวลาเราจับอะไรต่างๆนะครับ จะให้สัมผัสที่ดีแล้วก็ไม่หล่นอ่าเวลาเราเล่นมือเดียวนะครับ แล้วก็ในส่วนของกล้องเนี่ยสายคนที่ชอบถ่ายภาพถ่ายวิดีโอต่างๆ มี่ก็จัดให้มาเต็มๆเลยนะครับ ในส่วนของอ่าเลนส์นะครับ หลักก็คืออยู่ที่หนึ่งร้อยแปดล้านนะครับ แล้วก็เลนส์ Ultra-wide นะครับจะอยู่ที่ สิบสาม ล้าน แล้วก็เลนส์ macro อ่าตัวนี้ก็จะให้มา ห้า ล้านนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว CPU อันนี้สำคัญเลยนะครับ เพราะว่าการถ่ายภาพที่ให้ความละเอียดที่สูงเนี่ยเราต้องใช้ CPU ที่แรงนะครับ เพื่อที่จะให้ภาพประมวลผลต่างๆได้เร็วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวอ่า Snapdragon ตัวใหม่ล่าสุดก็เป็นตัว แปดแปดแปด นะครับ ซึ่งจะเป็นตัวชิปที่ผลิตที่เล็กที่สุดนะครับ อยู่ที่ ห้า นาโนเมตรอ่าแล้วก็ในส่วนของตัวหน้าจออันนี้สำคัญเลยนะครับ หน้าจอมี่ก็จัดให้เต็มๆเลยครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวหน้าจอ AMOLED อ่าแล้วก็ความละเอียดจะอยู่ที่ สอง เค นะครับ เวลาเราดูหนังฟังเพลงอะไรต่างๆ เราก็จะดูได้อรรถรสมากขึ้นครับ ในส่วนของตัวรายละเอียดย่อยๆนะครับ ในเรื่องของกล้องต่างๆ เรามาดูกันเลยนะครับว่ากล้องเขาดียังไง หนึ่งร้อยแปด ล้านแล้วถ่ายภาพชัดหรือเปล่า หรือว่าถ่ายวิดีโอคอนเทนต์อะไรต่างๆเนี่ยสำหรับคนถ่ายรูปเนี่ยจะเป็นยังไง เราไปดูกันเลยอ่า เรามาดูกันนะครับว่ากล้อง หนึ่งร้อยแปด ล้านของมี่เนี่ยจะถ่ายภาพสวยแล้วก็คมชัดแค่ไหนนะครับ ในที่แสงสว่างแบบนี้นะครับ เรามาดูกันเลย ตามมาเลยครับ อ่าก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการถ่ายภาพโดยใช้กล้องของมี่นะครับอาจจะเห็นว่านะครับภาพต่างๆนะครับที่ถ่ายความเป็นธรรมชาตินะครับแล้วก็เลนส์ wide ultra wide นะครับที่ให้มุมองศาที่ดีนะครับในการถ่ายภาพ เราก็จะมาดูในส่วนของการถ่ายวิดีโอนะครับว่าเขาจะทำได้ดีขนาดไหน สีต่างๆ แล้วก็การสั่นต่างๆเนี่ยจะได้ดีขนาดไหนนะครับ แต่อย่างอื่นเลยนะครับ การถ่ายวิดีโอเนี่ยตัวเครื่องเนี่ยดีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องมีในส่วนของไม้เซลฟี่อ่าผมก็พกมาด้วยนะครับ จะเป็นไม้เซลฟี่ของมี่นะครับ ใช้ควบคู่กันไปนะครับทำให้เราถ่ายภาพอะไรต่างๆนะครับ จะดูดีขึ้นแล้วก็ดู smooth ขึ้นนะครับ เรามาลองใช้กันเลยนะครับว่าเป็นยังไงอ่ะอ่านะครับ เราก็ใส่ไม้เซลฟี่แล้วนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ เรามาถ่ายดูกันดีกว่านะครับว่าถ่ายวิดีโอเนี่ยเขาจะเป็นยังไงนะครับ โดยที่วิดีโอของเขาเนี่ยจะมีหลายโหมดด้วยกันอ่าพอกดปุ๊บถ่ายอ่าโอ้รู้สึก smooth มากเลยนะครับอ่าเวลาเราถ่ายโอ้ยตัวนี้จะไม่ได้ใช้โหมดการสั่นนะครับของมี่นะ ตัวนี้เรามาดูอ่าถ่ายดูแชร์โอ้ถ่ายงานคอนเทนต์โอ้โหสุดยอด ภาพคมชัดมากนะครับ โทนสีอะไรต่างๆ สีเหมือนเป็นธรรมชาตินะครับ ไม่ได้หลอกตาอะไรเลยนะอืมอาจจะมีการสั่นบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ว่าก็ทำได้ดีมากนะครับ จากรุ่นเก่าๆ รุ่นเดิมๆนะครับ ที่มี่ทำมาให้ โอเค ผมมาถ่ายกล้องหน้าดูนะครับ ว่ากล้องหน้าเวลาเราถ่ายวอล์กอะไรต่างๆ เนี่ย อ่า มันจะดีขนาดไหนนะครับ เรามาดูกันเลย โอ้ เวลาผมนี่ผมเดินอยู่นะครับ พูดไปเดินไปนะ โอ้โห ทั้งกล้องคอนเทนต์ต่างๆนะครับ สีที่ทำให้ดูเป็นธรรมชาติ อ่า ถือว่าดีมากเลยนะครับ อืม โอเค อ่า เป็นไงกันบ้างครับ การจบการรีวิวนะครับ การถ่ายภาพถ่ายวิดีโอต่างๆนะครับ จะเห็นได้ว่าคนที่ชอบถ่ายภาพถ่ายวิดีโอนะครับ ตัวกล้อง Mi สิบเอ็ด เนี่ย สามารถถ่ายวิดีโอถ่ายรูปต่างๆได้สวย แล้วก็ได้มีประสิทธิภาพนะครับ ราคาตัวเครื่องจะอยู่ที่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท จะมีด้วยกัน สอง สีด้วยกัน อ่ะ ก็จะมีเป็นสี blue ที่ผมถืออยู่นะครับ ก็สีสี black นะครับ หาซื้อได้ที่ J9 ทุกๆสาขา หรือว่า Mi Store โรบินสันตรังนะครับ สำหรับคอเกมก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับ ก็จะมีผู้เชี่ยวชาญนะครับมา test ในส่วนของเกมนะครับ ว่าจะลื่นไหลแค่ไหนนะครับ จะอยู่ในท้ายคลิปนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
เฮ้ย ฮะ เฮ้ยเฮ้ย เปิดรายเปิดเฮ้ยเปิดรายการ
เดี๋ยวพี่ อ๋อครับ
รายการมาเรื่องนี้
โอเคโอเคครับผม
on air นะเนี่ย สวัสดีครับผมก๊อตแป๊บเดียวครับผม
สวัสดีครับผมเปียวแป๊บหนึ่งครับผม
โอ้โห วันนี้เราก็อยู่ในช่วงไม่ลองไม่รู้นะครับ
ใช่ครับพี่
วันนี้ทำอะไรเนี่ย test อะไร
ผมกำลัง test เกมกับโทรศัพท์รุ่นนี้อยู่ครับ Mi สิบเอ็ดครับพี่
รุ่นไหนวะ Mi สิบเอ็ดเลยเหรอ
ใช่เป็นรุ่นใหม่ตัวแรง
ตัวแรง
ใช่ ที่พี่เจเขาให้มา
อ๋อที่เจส่งมา test อะนะโอ้ได้ข่าวว่า
ใช่ครับเขาบอกว่าให้ test หนักๆไปเล้ย
โอ ได้ข่าวว่าโอ้โหเพื่อนๆพี่ๆเนี่ยอยากดูว่ามันเล่นได้หรือเปล่าใช่ไหม
มันจะเล่นได้ขนาดไหน
อ๋อนี่ครับผู้เชี่ยวชาญทางด้านเรื่องเกมครับต้องไว้ใจเขาเลยก็คนนี้ครับ
ครับผม
เปียวแป๊บหนึ่งครับ
ครับผมพี่ก๊อตแป๊บเดียว
อ่ะ โอ้โหตอนนี้กำลังมันเลยฮะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่า ตอนนี้เกมอะไรเล่นเกมอะไร
ROV ครับพี่
ROV เราไปดูกันเลยว่า ROV มันจะรอดหรือมันจะร่วงโอ้โหไปเลยครับ
มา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 
ดูด้วย กดหรือยังฉันรักเธอ โอ้โห ตอนนี้เกม ROV นะครับ โคตรสุดแล้ว โอ้ยโอ้ย
ปรับสูตรทุกอย่างนะฮะตอนนี้ดูฮะจังหวะบวกกัน
โอ้ย
frame rate ไม่ตกนะครับหกสิบตลอด
โอ้โห นี่เล่นมาประมาณแปดชั่วโมงกว่าแล้วนะครับกับกับ ROV นะฮะวันนี้เรามา
ครับผม
test กี่เกมครับ
test กันทั้งหมดสี่เกมครับพี่
สี่เกมฮะเอาแบบหนักหน่วงไปเลยเอาให้พังไปเลย
เกมแรกก็ ROV ก่อนเลย
สุดยอดครับจัดกันมาก่อนเลยครับไม่รอช้านะฮะตอนนี้กำลังบวกครับ เครื่องไม่กระตุกเลยนะแบบ
ไม่กระตุกครับพี่
ลื่นๆเลยนะ
แถมไม่ร้อนด้วยผมบอกเลย
โอ้โหสุดยอดสุดยอดจริงๆนะฮะMi สิบเอ็ดของเขาดีจริงๆนะฮะเดี๋ยวเรามา test กันเรื่อยๆนะครับ
จะสังเกตได้ว่าเวลาทัชนะพี่มันจะลื่นมากแล้วก็ตามมือมากครับผมไม่มี
โอ้
delay เลย
สุดยอด
ภาพก็สวยด้วยตัวนี้รู้สึกว่าหน้าจอจะเป็น เอช ดี อาร์ สิบ Plus ด้วยนะครับ
โห สุดยอดแหละ จอเขาแบบโคตรสุดยอดมากนะฮะ
ใช่ฮะดูฮะเวลาบวกกัน
ดูแล้วอยากเล่นเลย
ปั๊บปั๊บปั๊บ
โอ้โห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 ดูกดโอ้โห โอ้โหซัดยาวเลยฮะนี่ขนาด ไอ ดี ผมกลางนะครับเครื่องยังเล่นได้ขนาดนี้ นี่เป็นเพราะเครื่องใช่ไหม
เครื่องมันสุดยอดมากฮะ
ไม่ต้องเติมเนาะ
ไม่ต้องเติมเกมนี้เครื่องล้วนๆครับผม
โอ้โห โอ้โหดูตีมังกร
ดูฮะจังหวะบวกกัน สามสี่ ตัว frame rate ไม่มีตกนะหกสิบนิ่งตลอดเลยห้าสิบเก้าก็ไม่มีให้เห็นนะฮะ
ไม่ตก ไม่ตก โอ้โหไม่ตกจริงๆฮะ
ทะลวงทางเดียวไปเลยครับตอนนี้
อ่ะเราอยู่ในเกมไหนนะเนี่ย
เกม PES นะครับหรือ Pro Evolution ครับผมปี
โอ้โห
สองพันยี่สิบเอ็ด ครับผม
เกมที่สองใช่ไหมเกมแรกเราเล่นเป็นไงบ้าง
ใช่ครับ ลื่นมากครับพี่บอกเลยว่า
โอ้โห
frame rate ไม่มีตกฮะ
ชิวๆใช่ไหม
ใช่ครับ
เดี๋ยวเรามาดูเกมที่สองกันดีกว่าว่าเฮ้ยมันจะลื่นหรือเปล่า
ใช่พี่
PES เป็นเกมที่อ่ากราฟิกหนักมากนะฮะ
หนักมากทรัพยากรนี่ก็คือกินไปเต็ม
ใช่ครับกินลงทะเลไปเรื่อยๆนะฮะ
ๆใช่ครับผม
โอ้ไม่ใช่
ไม่ใช่นะฮะ
อ่ะ
อ่าฮะ
เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับ ไปเลย โอ้โหนี่
จะเห็นได้ว่า smooth มากนะครับเวลาเล่นตัวนักเตะไม่มีกระตุก
smooth นี่คล้ายๆคล้ายๆกับครีมไหม
อ่าครับใช่ก็ได้ครับ
อ๋อใช่ อะไรครับเนี่ย นี่เป็นการ test เกมจริงๆนะครับนี่คือครูรูนะครับผม <laughs> นี่ครับเทพแห่งวงการเกมนะครับเขาเล่นมาตั้งแต่อ่าเกิดนะครับผมก็คือออกจากท้องแม่มาก็เท้ากด PES มาแล้วนะครับตอนนั้นนะฮะ
ครับผม
เมื่อประมาณยี่สิบกว่าปีที่แล้วนะครับ
นี่เป็นไงล่ะอยู่หน้าประตูเราไม่ยิงฮะ
ดูครับผม โอ้โห
คือเราจะให้ทุกคนเพื่อนๆเห็นนะฮะว่า
อ๋อคือได้ส่งบอลแบบจาก smooth ใช่ไหมโอ้โห
ใช่ อ่าเราลองยิงกันดูนะอ่าติดครับ
ยังไม่เข้านี่กูรูครับวันนี้เรามา test เกมครับผม
ต้องบอกเลยนะว่าจุดเด่นของตัวนี้เวลาเล่นเกมเนี่ยนอกจากจะลื่นแล้วนะพี่เครื่องนี้ไม่ร้อนเลยผมบอกเลย
ไม่ร้อนเลยใช่ไหม
ไม่ร้อนจริงๆฮะ
รู้ไหมว่าทำไมมันถึงไม่ร้อน
ทำไมครับ
มัน ไม่ได้คิดมาว่ะลืม <laughs> นี่เรามา test เกมกันใช่ไหมครับเนี่ย
นี่เรามาทำอะไรกันครับเนี่ย
อ่านะครับตอนนี้ก็ test กันอยู่นะครับหนักหน่วงเกม PES เดี๋ยวเราเล่นสักครึ่งแรกเนาะลองดูว่าเฮ้ยอุณหภูมิมันเปลี่ยนหรือเปล่านะครับหรือว่าแบบมีเครื่องกระตุกหรือเปล่านะครับนี่ก็คือเป็นตัว
ได้ครับพี่
ซี พี ยู Snapdragon แปดแปดแปดนะฮะโอ้โหแรมแปดด้วยโอ้โห
ตัวท็อปสุดเลยนะฮะตอนนี้ของฝั่ง Android นะฮะ
ผมว่าไม่ต้องถามอะคือเล่นแบบดูสิโคตร
ดูฮะ
smooth มาก
เห็นลูกบอลไหมเวลาวิ่งไหม
เห็นไหมเห็น
smooth มากเลยพี่
ก็เตะบอลก็ต้องมีลูกบอลดิ
อ่าใช่ครับ
มันจะมีลูกมะพร้าวหรือไงวะ
ผมขอโทษครับ
โอ้โห อ่านะฮะ
อ่านะอ่า
นี่คือผู้เชี่ยวชาญนะครับผู้เชี่ยวชาญเขาเล่นกันอย่างนี้นะฮะ
ใช่ฮะ
<laughs> โยนบอลเหมือนบอลอบตเลยครับผม โคตรดีไง
ลื่นจริงๆนะฮะตัวเกม smooth มากเลยพี่
สุดยอดนะครับ โคตรโดนใจครับตัวนี้ผมบอกเลยว่า ใครๆที่ซื้อไปนะครับไม่ว่าจะเป็นสายต่างๆนานานะครับแต่ผมบอกเลยผมสองคนเนี่ยสายเกมครับ จากสัมผัสแรกที่ที่จับคือหนึ่ง คือมันเป็นสี่เหลี่ยมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ฮะ กระชับมือครับกระชับมือ
กระชับมือเนาะ
มีความบางมากฮะ
อ๋อมีเออใช่มันบางมันบาง
ยี่ห้อนี้ รุ่นนี้บางมาก
แบตตัวนี้ก็ให้มาเยอะแล้วก็แถมชาร์จเร็วนะครับถ้าใครที่แบบเฮ้ยเล่นเกมแล้วแบบแบตหมดเร็วก็ตัวนี้ก็อ่าชาร์จเร็วนะครับ
เยอะมากครับ เป็นตัวเลือกที่ดี
สุดยอดนะครับเสียบปุ๊บคือใช้ได้เลยนะครับเพราะว่าแบตในตัวเครื่องเขายังไม่หมด
ครับ
เงียบเลย
ครับผม
อ่ะนะครับอันนี้ก็จะจบครึ่งแรกแล้วก็ก็ไม่มีกระตุกเนาะ
ไม่มีกระตุกเลยพี่
ก็ไม่มีอะไรเนาะ ไม่มีกระตุกนะ
ใช่
ก้มหน้าก้มตาเล่นอย่างเดียวครับกูรูเราครับไม่มองกล้องเลยครับผม test อย่างเดียวครับจ้างเขามา test นะครับวันนี้นะฮะจ่ายค่าตั๋วมาประมาณหมื่นกว่าบาทแล้วนะครับวันนี้นะฮะส่งตรงมาจากตุรกีนะครับผม เงียบกิ๊บครับ เงียบกิ๊บเลยฮะอ่ะนะครับก็เกม PES เป็นไงกันบ้างลื่นเนาะก็ลื่นลื่นๆเหมือนเดิมก็ไม่มีความร้อนไม่มีผลอะไรต่อการแหลกหรือว่าการอะไรเลย
ไม่มีผลอะไรเลยพี่มันลื่นมันลื่นจริงๆฮะ
นะ ไม่มีผลอะไรเลยนะ เออ มันยังไม่พอ
ยังไม่พออีกเหรอพี่
มันมันต้องเอาอีก
เอาอีก
ไม่มันต้องเอาเกมอื่นอีกที่กราฟิกแบบหนักๆหน่อยอ่ะ
งั้นจัดไป เราไปลองเกมอื่นกันดีกว่า
จัดเกมอะไรแบบหนักๆหน่อย
หนักๆเหรอ
ไอ้หนัก
ยอดฮิตเลยนะ
หนักๆนวงๆเลย
อ่ะ PubG เลยแล้วกัน
โอ้ยถ้าอย่างเงี้ยแบบโคตรแน่นเลยจริงๆนะครับ PubG ถ้าเครื่องไม่แรงเนี่ยเล่นไม่ได้นะลื่นๆแบบภาพที่ออกมา คือผมเคยเห็นแล้ว
ยังไงพี่
ผมก่อนหน้านี้ผมเคยเคยลองจับแล้วแล้วคอยลองลองลองเล่นแล้ว
ครับผม
คือมันแบบ มันเหมือนคอมอ่ะ มันเหมือนคอม
ไม่ต่างจากคอมดีกว่า
เออ มันโคตรสุดอ่ะบอกเลยนะจ๊ะ
ครับ
ครับ จ้างมันมาหมื่นสองมันไม่พูดอะไรเลยครับมันเอานิ้วกดอย่างเดียวนะ
ครับผม
ไปเลย
เรามาเริ่มกันดีกว่านะฮะ
ไปเลยทัดยาวเลย
เริ่มเกมนะครับ
เกมนี้ผมบอกเลย ลงไปปั๊บนะครับมีผลต่อการยิงนะครับผมถ้าเครื่องคุณไม่ลื่นเครื่องคุณกระตุกเครื่องคุณแหลกนะฮะ
ยิงไม่ทันเพื่อนหรอกพี่
เป็นเครื่องไม่ทันครับต่อให้เทพแค่ไหนก็ตายอยู่ดีครับ
ใช่ ตายยั้งเขียบ
วันนี้นะครับเราก็จะ มา test นะครับผมวันนี้ก็เป็นเกมที่สามแล้วเนาะเกมที่สามแล้วนะครับก็เป็นเกม
ใช่ครับ
PubG นะครับเกมแรกจะเป็น ROV เกมที่สองก็จะเป็นอ่า PES นะครับ
เฟส
แล้วก็เกมที่สามก็เป็น PubG
พับจีครับผม
อ่าดูพื้นฮะดูพื้นดูพื้นครับดูพื้นนะ
เป็นไงฮะ จังหวะการคานฮะ
เห็นในจอไหมครับดูพื้นนะฮะเห็นไหมครับโคตร
อือหือ
smooth มากๆนะครับสำหรับเกมนี้นะฮะ จริงๆนะไม่กระตุกไม่
อุ้ย
lag เลยนะครับ
มีสิบเอ็ดก็ชัดเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้โห
ดูครับเวลาวิ่งฮะ
สุดยอดโอ้โห โอ้โหโคตรลื่นจริงนะ สุดๆจริง
ไม่มีกระตุกเลยนะครับและผมบอกเลยว่าตัวเครื่องตอนนี้ยังไม่ร้อนนะฮะ
ยังไม่ร้อนครับทอดไข่ยังไม่ได้ครับตอนนี้ครับ
ยังไม่ได้ไม่สุกครับไม่สุก
ใช่ นี่เรา test กันแบบในช่วงรายการจริงๆนะ
ใช่ครับ
คือเราอยากให้แบบ
สดๆไปเลย
คนที่ดูคนที่ดูแบบเฮ้ยเต็มอิ่มกับการ test ไม่ใช่แบบเฮ้ยตัดท่อนหนึ่งแล้วมาท่อนหนึ่งท่อนนู้นท่อนนี้ test กันยาวๆเลยต่อเนื่องเลยครับคลิปนี้ไม่มีตัดต่อนะครับในเรื่องเกมนะฮะเราจะ test กันยาวๆจริงๆนะครับผมถ้าอยาก test ได้อยากจะ test ทั้งวันทั้งคืนนะครับแต่คลิปอาจจะลงไปแล้วอาจจะ
ยาวไปหน่อยนะ
ไม่ยาวไปหน่อย
ครับผมยาวไปเยอะ
ก็เลยต้องตัดนะฮะ
ใช่
ตอนนี้เราอยู่บนเครื่องบินนะครับ
อ่าฮะดูนะครับ
เดี๋ยวก็จะเปียวก็จะโดดลงไปนะครับโดดลงไปแล้วนะ ลงซีด้วยนะครับ <laughs> ลงไปแล้วครับ กระโดดแล้วโอ้โหดูสิดูสิดูสิครับ เห็นไหมฮะ
ต้องบอกเลยนะว่าไม่มีกระตุกนะครับ
ไม่มีกระตุกครับผมและภาพตัดมาดีมากดู contrast ภาพนะครับแล้วดูแบบมันไม่ได้เป็นดินน้ำมันเหมือนกับกับเครื่องรุ่นอื่นๆเนาะ
ใช่พี่ รุ่นรุ่นอื่นๆใช่
เออที่เรา test กันแบบรุ่นอื่นๆก็อาจจะมีแบบเป็นน้ำมันบ้างภาพอาจจะรีมาไม่ทันบ้างแต่เนี่ยก็คือลงปุ๊บคือ map มาเต็มทั้ง map เลย
ต้องบอกว่าภาพนิ่มนวล
เนาะ โอ้โห สุดจริงครับดูนะฮะดูท่านผู้ชมดูครับเราไม่ได้อวยจริงๆนะอันนี้เราเองยังชอบเลยเราอาจจะแบบ มีอาจจะซื้อกันได้
เป็นไปได้ครับพี่
เอออาจจะเป็นไปได้นะ
รอถูกหวยไง
โอ้โห อะไรครับตอนนี้กำลังจะลงถึงพื้นแต่รู้สึกว่าเราจะชักล่มเร็วไปหน่อยนะครับ มันก็เลยจะแบบลงช้านิดนึงอันนี้คือตามเพื่อนใช่ไหม
ตามเพื่อนไปฮะ
อ๋อเพื่อนชักล่มใช่ไหม
ผมชักตามครับผม
อ๋อเขาอาจจะลงตาแรกเหมือนเราก็ได้ อ่านะครับโอ้โหลงไปดูพื้นฮะดูพื้นครับดูสีพื้นดูสีหญ้าดูรถเก่าฮะวิ่งเข้าไปครับดูครับจังหวะเราหยิบนะฮะหยิบของนะเก็บของนะครับผมไม่มีกระตุกไม่มีแหลกนะโอ้ย
อ่าฮะ ถ้าเครื่องไม่แรงพอนะพี่เวลาเก็บของเนี่ยมันจะกระตุกเหมือนหุ่นยนต์เลยนะพี่
เออมันจะกระตุกเนาะเราก็เคยเจอบางทีเครื่องเราแบบเอ้ยกระตุกแบบ เพื่อนหยิบปืนเราหยิบกระสุนอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
ตาย ตายแน่นอนนะฮะดูการเดินนะฮะดู โคตร smooth จริงๆนะครับ ดูนะฮะดูท้องฟ้านี่แบบโอ้โหเดี๋ยวเราไปยิงนะครับเราไปหาคนยิงกันดีกว่านะ
ครับ
ถ้าเราหาคนไม่ได้ก็เดี๋ยวเราก็จะ
ยิงตัวเองได้ไหม
ยิงตัวเอง <laughs> ไม่ใช่เดี๋ยวเราไปหารถ แล้วเราขับรถดูเฮ้ย
ลองขับรถดูว่า
เออมัน smooth
ใช่เวลาเราทำความเร็วอ่ะมันจะกระตุกไหม่
หรือเปล่า ใช ใช่โชครถในเกมอ่ะเอ้ย
มันดีหรือเปล่า
เป็นยังไงบ้างวะอะไรประมาณนั้นโอ้โหดูไปดิดูวิ่งโคตร smooth หันไปหันมาแบบ
ดูนะ
เฮ้ยเจอคนแล้ว ดูดิดูดิครับน้องๆครับโอ้โห เฮ้ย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 เพื่อนยิงเพื่อนยิงเฮ้ยเพื่อนยิง จากไหนครับเนี่ย โอ้โอ้ยไม่น็อกโอ้โหตายแล้วโอ้โหนี่ถ้าเครื่องไม่แรงเล่นไม่ได้เลยนะเนี่ย
ถ้าเครื่องไม่แรงโอ้ยเรียบร้อยไปแล้วพี่
มันมันไม่นิ่งมันไม่นิ่งใช่ไหมมันไม่นิ่งใช่ไหมโอ้โหสองตัวแรกสุดยอดครับผม
อันนี้ต้องบอกเลยนะว่าเกม PubG นี่เป็นเกมที่ผมไม่ถนัดเลยแต่ดูสิเวลาผมยิง
เนี่ยครับ
มันกลายมันยิงแม่นยิงง่ายไปหมดเลย
กูรูพูดกูรูพูดอย่างนี้นะครับคลิปไม่ได้ลงแน่ๆ <laughs> ลงไปแล้วครับ เก็บของเก็บของโอ้ลื่นๆอุ้ยเขายิงกันเขายิงกันเอาไปยิงสักตัวเดี๋ยวเราเทคอีกตัวเดี๋ยวแฟนคลับรอนาน
ดูฮะ
นะครับ
ได้เลยครับ
โอ้ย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 ยิงจิโอ้โหโอ้โห
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
ดูสิ ดูสิลั่นกี่เม็ดเองนะครับกระสุนกี่เม็ดตายแล้วได้สามตัวแล้วโอ้โห
โดยรวมถือว่าดีมากเลยนะครับพี่
สุดยอดครับเกม PubG นะครับ ก็ถือว่า ลื่นนะครับตั้งแต่เข้าในเกมนะฮะตั้งแต่เข้าในเกมแล้วก็ตั้งแต่แบบโดดร่มลงมาในโคตร smooth มากๆนะครับ
ใช่ครับพี่
เป็นเกมที่กราฟิกหนักนะครับแต่ว่าตัวเครื่องทำได้ดีมากๆนะครับ
และที่สำคัญที่อุณหภูมิ
ไม่ร้อนเลยนะครับผมแต่
ไม่มีร้อน แต่
ยังไม่พอ
ยังไม่พอ
มันต้องอีกเกมนึง
เกมสายความเร็วกันดีกว่าพี่
มันต้องอีกเกมนึงใช่ไหมมันต้องแบบเฮ้ยไอเนี้ยกราฟิกมันยังช้าอยู่ใช่ไหม
ใช่ ใช่เลยพี่
เราอาจจะมองภาพไม่เห็นเราต้องไปดูแบบเกมรถแบบแรงๆนะครับกราฟิกแบบตึกนะฮะอย่างเงี้ย มันถึงจะรู้ ต้อง
Need for Speed
สุดยอด ครับ
No Limit ครับผม
เกมนี้เลยครับสปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วตอนนี้พวกเราสองคนนะครับ
เกมรถในตำนานนะฮะ
ใช่ครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปเข้าเกมกันดีกว่านะครับแล้วก็ไป test กันอีกหนึ่งเกมนะฮะก่อนที่จะจบกันไปนะครับสำหรับ Mi สิบเอ็ด วันนี้นะครับลองดูซิว่า Need for Speed เนี่ยจะทำให้เครื่อง Mi สิบเอ็ด เนี่ย
ร้อนได้ไหม
โดนได้ไหมกระตุกได้หรือเปล่า
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
ครับผม
อันนี้เราเพิ่งเข้ามาตอนแรกนะฮะเราก็อาจจะต้องฟังภาษาเขานิดนึงนะฮะ
คุยกับสาวๆในเกมฮะ
ใช่ครับผมจัดไปครับกดแล้วครับโอ้ยซูเปอร์นี่ แย่มแล
โอเค้
วแจ่มเลยดูครับดูภาพดูความ smooth ตอนนี้เราจอดรถแล้วนะฮะเราเตรียมตัวที่จะ อ่า ไปแข่งกันแล้วนะฮะเทอร์โบปะทุแล้วตอนนี้ฝนตกนะครับอย่าขับรถเร็วนะฮะอันตรายนะ <laughs> ไปแล้วครับไปแล้วครับกราฟิกดูฮะโอ้โห
อ่าเริ่มแล้วฮะ เป็นไงพี่เป็นไงเป็นไง
โอ้ย เฮ้ยมันนิ่งอ่ะ เฮ้ยลองดูไปเรื่อยๆก่อน ไม่ไม่เชื่อไม่เชื่อ ต้องดูไปเรื่อยๆโอ้ยกดเทอร์โบ
แต่จากที่สัมผัสนะฮะมันมีความลื่นมากจริงๆจังหวะเลี้ยวนี่คือมาตามมือนะฮะไม่มีดีเลย์นะครับ
โอ้โหดูสิ เฮ้ย โอ้โหดูสิสะเก็ดไฟยังออกขนาดนั้นอ่ะ
ใช่พี่ อ่ะในตัดอ่ะจัดไปยาวๆไป
โอ้ โห โอ้นี่โอ้ยขนาดภาพเร็วอย่างเงี้ยนะภาพแบบมัน render แบบภาพได้
render ได้ smooth มาก
เออโอ้โห เฮ้ยพี่มี่เอาเรื่องนะครับ
เป็นไง
Mi สิบเอ็ดนี่เอาเรื่องนะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับตรงนี้เราก็ test ให้ดูนะเห็นไหมครับ
ดูนะจังหวะช้นก็ไม่มีกระตุกนะครับ
โอ ยชนโอ้โห
frame rate ก็ไม่ตกนะฮะ
สุดสุดจริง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  โอ้ย
ดูนะฮะจังหวะเลี้ยวปรับ
อยากได้เลยอะอย่างเงี้ย
เป็นยังไงฮะ
โอ้ยเข้าเส้นชัยแล้วครับโอ้โห โอเคก็ถือว่านะครับ เกมทั้งสี่เกมวันนี้ประสบความสำเร็จนะครับผมสำหรับเจ้า Mi สิบเอ็ด นะครับกูรูเปียวนะครับมา test เองเลยครับวันนี้บอกเฮ้ยเฮ้ยเจส่งเครื่องมานี่เห็นว่าเครื่องอะไรอย่างเขาบอกว่าเฮ้ย Mi สิบเอ็ด เนี่ยมันสุดยอด
ใช่
อดใจไม่ไหวครับต้องมาเข้า
จัดซะเลย
จัดซะเลยนะครับผมโอเคนะครับสำหรับสายเกมนะครับ Mi สิบเอ็ด ของเราก็ไม่เป็นรองใครนะฮะอย่าลืมนะครับไปซื้อกันเยอะๆนะครับ รับรองเลยว่าสุดยอด
มันสะเดามือมาก
วันนี้ อ่ามันสนุกจริงๆวันนี้ผมนะครับก๊อตแป๊บเดียวครับ
กับเปียวแป๊บหนึ่ง
เราก็ต้องลาไปก่อนในช่วงไม่ลองไม่รู้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ซื้อกันนะ
เราต้องไปซื้อแล้ว
ใช่ไปกันเถอะ
เราต้องไปซื้อไป